Back, back from the dead.
โอเคแล้วสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาลงมาสอนลงเอ่อเอฟเฟกเสียง mod น้าค่อมนะครับผม ก็มีคนขอมานะว่าให้สอนลงหน่อยนะ มันก็ไม่ใช่ดิ สอนตัดต่อหน่อยนะ โอเค ขั้นแรกก็ให้เข้าไปใน Google นะ แล้วถ้าคุณจะเจอลิงก์ที่ผมทิ้งให้นะ มันจะมานะก็จะเจอหน้านี้เลยนะครับผม ก็ให้กดสีเขียวไปมันก็จะดาวน์โหลดให้ ไม่ต้องใช้ Wi-Fi ก็ได้ใช้เน็ตก็ได้นะ แป๊บเดียวนะ ดูเนี่ย ก็ต้องมี Es File Explorer ด้วยนะครับผม ก็ทุกคนอาจจะมีแล้วเนาะ รอแป๊บหนึ่งนะ มันมันโหลดง่ายๆครับ แป๊บเดียวมันก็ได้แล้ว เดี๋ยวจะทำให้ดูเลยนะครับผม โอเค จัดไปจัดไป เสร็จสมบูรณ์นะครับผม โอเค ก็เปิดแฟ้มเลย อ่า เรายังไม่เปิดนี่ เราก็กดกลับก่อนนะฮะ กลับดิเฮ้ย เข้าไปเออ Es File Explorer นะฮะ เข้าไปตัวเครื่องนะฮะ ไปตัวที่ดาวน์โหลดนะ นี่นะ ก็กดแช่ไว้ แล้วก็เออ ตัวนี้ที่ผมลงไปก่อนไง มันจะมีสองอันนะ ก็ ไปที่แตกไฟล์นะครับผม เลือกเส้นทางนะฮะ แล้วแต่คุณนะจะเอาไว้ไหนนะ อืม ผมจะเอามาไว้เออตรงการ์ดนะฮะ นี่ฮะ ก็ตกลงไปเลย ไป เรียบร้อยแล้วครับผมเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมาอยู่ในนี้นะเดี๋ยวนะ นี่ฮะ ในการ์ดของผมนะ อ่า ฟังดูดิ
นี่บ้าหรือเปล่า
นั่นนะฮะ เสียงก็เยอะนะ เราก็จะเข้าไปตัดต่อกันเลยนะครับผม เดี๋ยวลิงก์ทิ้งไว้ให้นะ กับ Es File กับเออแอปตัดต่อคลิปนะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม โอเค เราก็กดเข้าไปสร้าง แล้วก็เดี๋ยวผมเอาเออคลิปเปิดตัวก่อนนะ อันนี้คลิปที่ผมถ่ายมาเมื่อกี้เนี่ยผมจะเอาลงนี่แหละใช่ตัวนี้หรือเปล่าวะ มันเกิดได้อะนะครับผม อ่าตัวนี้แหละก็กดไปนะ อ่า ก็เข้ามาเจอหน้าแล้วฮะ ก็ให้คุณกดเล่นไปนะว่า วันนี้มาอยู่นี้ เดี๋ยวเอาเสียงลงนะฮะ เอาไปตอนที่มันเล่นนะฮะ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราไปหาตอนที่เราเล่นดีกว่า เสียงขึ้นหน่อยดิ
พี่หายตัวได้เย็ดเป็ด เลือดก็หนึ่งร้อยสิบห้านะครับผมถ้าเออได้เป็นแบบคนที่แบบเก็บระเบิดอย่างนี้มันจะได้เลือดเยอะกว่าไง
นะฮะนี่ก็ผมเล่นเองนะ เดี๋ยวผมจะมาตัดนะ
อ่าฮะ
ให้เรากดตรงนี้หนึ่งครั้งก่อนนะเพราะว่ามันจะได้ไม่เคลื่อนที่นะ
มาแล้วเว้ยมาเป็นกองทัพเลยเย็ดเป็ด
รอเวลาฮะ อ่าสมมติว่าเราฆ่าคนตายแล้วก็กดตรงนี้อ่า ผมจะเลื่อนกลับมานะให้กดเปิดแล้วก็กด แบบหยุดอะเอาหยุดนะเราก็มากดเป็นที่เสียงเป็นที่เพลงนะมันจะขึ้นตรงนี้เนี่ยเห็นไหม ตรงเพลงของเราเนี่ย อ่านี่ฮะ
เอาสองตัวแล้วกัน
เออ
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
อืม
เอาตัวไหน
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก มีอีกไหมไอ้งามไส้พี่ไม่ได้แพ้ มีอีกไหมไอ้งามไส้
อ่อยไว้หน่อย
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กันพี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆนี่บ้าหรือเปล่าฮะ พี่ไม่ได้แพ้แต่พี่ออมให้
แต่ไม่เยอะนะครับผม
เป็นไง
เอาตัวนี้นะก็กดไป กดเล่น อ่าลองดีครับ
ได้แล้วครับหนึ่งคนฮะโอ้ยยิงมั่วๆเลยคนเรา
เป็นไง
แกลิงเว้ย
อ่า
แกลิงเว้ย
กดไปนะฮะเหมือนเดิม เลื่อนลงมา
ไอ้สอง
โถ่ไอ้แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
นะฮะจัดไป นี่มันเข้ากันดีนะแล้วก็กลับมาแล้วก็มาดูกดเล่นอีกหนึ่งครั้ง
ยิงมั่วๆเลยคนเรา แกลิงเว้ยแกลิงเว้ยแกลิงเอ้ยชนะแกลิงไปเลยครับผม
แบบเนี้ย กูจะแทงให้มิดเลย
นะฮะมันก็ง่ายๆนะครับผม
นะฮะมา มาลองดู
มา
ผมก็เคยเออแฟตไนท์มาเล่นนะมันชู่มัน มันสู้ไม่ได้นะฮะ
อ่า เราก็
มันยิงช้านะ
รอดูเวลาแบบถ้าเราฆ่าได้หรือแล้วแต่ใครว่าจะเอาใส่ตรงไหนนะฮะ
มาดิ ไหนข้างบนก็มีด้วย
มา
เฮ้ย
ลุยกันเลย
มันดียิงไม่โดนเลย
ผมจะเออไม่ทำแบบ
เออเนี่ย
เยอะนะเพราะว่ามันจะกินพื้นที่นะนะเอาลงรีโลกกันไป
ตัวเนี้ยตายครับผม
กลับไป
เฮ้ย
เอาใหม่นะแล้วก็รอเวลากดหยุดวิดีโอนะฮะ
มันดียิงไม่โดนเลย เออเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย
อ่าหยุดไปอ่าหยุดอ่าก็ใส่ไปนะครับผมโอเคนะก็ไม่ไม่ยากนะผมง่ายๆนะฮะ
ตัวเนี้ย
ไอ้สอง
โถ่ไอ้สำรวยแบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
เอาสองตัวแล้วกัน
อืม
เป็นไง
นะฮะก็ใส่ไปตรงนี้เราก็มาดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นยังไง
เออเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตายครับผมได้แล้วครับผม
เป็นไง
นะครับผมโอเคนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะครับเดี๋ยวลิงก์ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม